อากาศชีวิตอานก ดนตรีบำบัดด้วยธรรมชาติ
สัตว์ โอ้โหมึงนี่แม่ง อ่ะเอ้าอ่ะสวัสดีครับผมไอตีจัดให้นะจากร้าน
อ่ะ
ที เอส Big Bike นะวันนี้รีวิวขาย
ขายกีตาร์ขายกีตาร์
โอ้โหมึงมาตีเละเตะเกียวไปขายเขา
ครับผม ผมผมนกจัดไปครับจากร้าน ที เอส Big Bike ของเฮียตี๋จัดให้
โอ้โห นี่
วันนี้มาเป็นแบบดนตรีบำบัด
แม่ง แต่ก่อนนะ
อ่ะ
ไม่มีใครรู้หรอก
ครับผม
ว่าคุณเกิดขนาดไหน
ใช่
นะ ทองหยองที่ใส่อยู่ทุกวันนี้นะ
ครับผม
ได้มาจากการค้ายาเสพติด
เดี๋ยวตำรวจตามเลยคราวนี้ โอ้โห
อ่ะ
โอ้
อ่ะเอ้าอ่ะวันนี้โอ้ญาติรีวิวรถเข้าใหม่สามคันโอ้ดู
มาพร้อมดนตรีบำบัด
อ่ะอ่ะอ่ะ วันนี้สามคันสามสไตล์นะห่างหายกันไปสัก เกือบอาทิตย์นะ
เกือบอาทิตย์แล้ว
เกือบอาทิตย์
อืมไม่ได้รีวิวกันเลย
นะ วันนี้ก็ รถเข้าใหม่สามคันไม่ว่าจะเป็น cbr หกห้าศูนย์ Ducati 796 เอส ทู อาร์ ดี พี นะ หรือจะเป็นตัว Ninja สามร้อย เค อาร์ ที นะเว้ย
ใช่
เค อาร์ ที Edition นะ โอ้โหสีนี้ตัวพิเศษแบบนี้นะเดี๋ยวไล่จากคันแรกนะ
แล้วเอานินจาก่อนดีกว่ามั้ง
นินจาก่อนเลยเหรอ
นินจาก่อนนินจาก่อน
โอ้ได้ครับเสีย
เอานินจาก่อนนินจา
ได้ครับเสีย อ่ะโอ้
อ่า เอ็มเอ็มเอ็มเอากุญแจ ซี บี อาร์ หน่อย
อันนี้มีสั่งมีสั่ง
นี่ไง
อ่ะเอ้าที่อยู่ข้างหน้าผมนี้นะคันแรกนะคาวาซากินะคาวาซากินินจาสามร้อยเอ
ครับผม
บี เอส เค อาร์ ที Edition นะตัวพิเศษปีสองพันสิบหก
ใช่
สีดำเขียวมาพร้อมอุปกรณ์ตกแต่งหนึ่งรายการ หนึ่งรายการนี่ทีเด็ด
หนึ่ง หนึ่งรายการเลย
นะหนึ่งรายการนี่ทีเด็ด slip-on ปลาย
ครับผม เอ็น เจ ที
โอ้โห
Racing โอ้โห เป็นไง
ไอตัวนี้ผมเห็นใส่มาหลายคันแล้วนะ
ใช่
ไอท่อทรงนี้นะ
ครับ
มันน่าจะเป็นท่อสูตรนะ
น่าเป็นท่อสูตร
สภาพรถคันนี้นะถือว่าสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะน้องๆป้ายแดงอะเฮ้ย
อืม
นะเสีย
ใช่ครับ
คันนี้น้องๆป้ายแดงนะ
น้องป้ายแดงเลยคันนี้ผมบอกเลย
เคอาร์ ที ไม่มีริ้วรอย
ไม่มี
นะอ่านี่นี่เจอของแต่งอีกอย่าง
อันนี้นี่ อืม
ครอบถัง
ครอบครอบ เนี่ย
อุ้ยนุ่มว่ะ
สตาร์ทแบบสบายสบายกดนิดเดียว
โอ้โห
โอ้โห เป็นไง
สุดว่ะเฮ้ย
อืม เสียงก็แบบ
นะ
จะไม่แบบเรียกจ๋ามากเกินไปเสียงนุ่มๆเพราะ
เสียงมันออกแบบว่านุ่มๆ
ๆอ่า
แหลมๆ
ใช่
แหบๆนะ
มันจะไม่ไม่เรียกจ๋า
ไม่ได้ลั่นเหมือนพวกท่อกระป๋องกระป๋องนะ
อ่า
นะนี่ท่อมีของนะมีแบรนด์นะ
ใช่ใช่
อันนี้ไม่ธรรมดานะเอานะคันนี้ราคาอยู่ที่
ครับผม
เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท
เจ็ดหมื่นเก้าพันบาท โอ้โห
นะคันที่สอง
มาครับคันที่สอง
Ducati Monster 796 เอ บี เอส ปี สองพันสิบสี่ ตัวนี้เขาเรียกว่าตัว ดี พี
อืม นี่เนี่ย
ท่อกองกล่อง เอช ทู อาร์ ด้วยนะ
โอ้ย
เอช ทู อาร์ ความพิเศษของเขาก็คือรถสีขาวคลิปแดงล้อแดงโครงแดง
ใช่ นะครับ
ท่อจะเป็นเทอร์มิโนนิไทเทเนียม
ใช่ไทเท
นะไอตัวที่เห็นเป็นสีลุงๆนี่ก็น่าจะเกิดจากการใช้งานหรือว่าเกิดความร้อนนะนะ
อืม ใช่ความร้อน แล้วมันเป็นลุง
นะ ถ้าใครไม่ชอบสีลุ้งแบบไทเทเนียมก็
ครับ
ขัดได้
ขัดเลย
ขัดได้สายวิ่ง
จ่ายวิ่ง
นะรถคันนี้สภาพโดยรวมถือว่าสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะท่อกองกล่องนะเพิ่มแรงม้ามาจากโรงงาน
ใช่ครับ อืม
stopper นะสวยๆเดิมๆจากโรงงานไมล์อยู่ที่
สักครู่ปุ๊บ เอ บี เอส ดี พี นั่นไง
สองหมื่นหกพัน
ปุ๊บสองหมื่นหก
นะ service เรียบร้อย
service เรียบร้อย
หายห่วงไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่
หายห่วงเลย อ่า
หัวเทียน
ใช่
น้ำมันเครื่อง
ใช่
กองเบนซิน
ใช่
เราจัดให้ท่านหมดแล้ว
จัดหมดแล้วครับผม
สตาร์ทเครื่องเลยโอ้โหนิ่มยังวะเฮ้ย
เป็นไง โอ้โหก็คือ
อ๋อนั่นนะพอทะเบียนสวยเฮ้ย
อ่ะ
เพิ่งเห็น
โอ้สามสี่ห้าหกโอ้โห
โคตรโอ้โหเมื่อกี้
เลียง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 
เมื่อกี้พอคุณเอามือยื่นมาปุ๊บแม่งไปโฟกัสที่ทองอย่างเดียวเลย
เหรอแม่งวิ่งว่างวิ่งว่างวิ่งว่างเลยวะ
โอ้โห นะก็ก็อย่างที่ผมบอกทรัพย์สินทั้งหมดนี้ได้มาจากการค้ายาเสพติด
ครับผม <laughs>
อ่ะเอ้าคันนี้ราคาเป็นไง
ราคาราคา
หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันบาท
หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทโอ้โห
ในตลาดมีสองแสนบวก
ตัว ดี พี ด้วยคนหาเยอะเนี่ยแล้วเป็น
นะ
เอส ทู อาร์ ด้วย
ตลาดมีสองแสนบวก
ใช่ครับ
นะเอาคันสุดท้าย cbr หกห้าศูนย์ อาร์ เอ บี เอส ปี สองพันสิบแปดจุดสิบเก้า นะ
ครับผม
สีแดงสภาพน้องๆป้ายแดง
น้องป้ายแดง
นะคันนี้ไม่มีอุปกรณ์ตกแต่ง
ไม่มีเดิม
ถอดท้ายออกเลย
ใช่
อ่ะมันจะได้ดูแบบว่าเป็นทรงเลสซิ่งหน่อยนะอ๋อมีไล่น็อตไล่น็อตสีไทเทเนียม
อ๋อ
ห้องเครื่องสะอาดนะ
ครับ มีไล่น็อตมา
อ๋อมีนิดหน่อยๆ
อืม
จุกจุกจิกจิกนะคันนี้ก็คือไร้ตำหนิอ่ะ
โซ่สเตอร์
ไม่มีตำหนิ
สวยๆ
อ่า
อ่าโซ่สเตอร์สวยๆ
อ๋อโซ่เตอร์ อาร์ เค เว้ยโซ่แต่งเว้ย
อืม ดำหมุดทองดำหมุดทองโหดูไงเงาถังสีฉ่ำใช่ไหม
นะ โอ้โหไม่เท่าไหร่
สองหมื่นสี่
จิ๊บจิ๊บว่ะเฮ้ย
อืมไงเลสซิ่งเลสซิ่งโอ้โหนี่หนาท่อเดิมเนี่ยนี่หนาท่อเดิมนะเนี่ย
พอ
โอ้โห
นะคันนี้เอาไป สองแสนเก้าพัน บาท
สองแสนเก้าพันบาท
นะสนใจเบอร์โทรศัพท์เบอร์
ศูนย์หกสองแปดสามห้าสองเจ็ดสี่สอง
อ่าวันนี้ลาไปพร้อมกับดนตรีบำบัด
โอ้
เฮ้ย
<laughs>